ถ้าหากว่าอยากฮู้ว่าการเพาะดอกกุหลาบด้วยเมล็ดจะงอกหรือบ่งอกไปติดตามดูกันได้เลยเจ้า สวัสดีเจ้าปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมืองช่องเกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับในพื้นที่น้อยและไอเดียศิลปะการตกแต่งบ้านและสวน คือปุ้ยไปหาในอินเทอร์เน็ตนะเจ้าว่าเขาขายเมล็ด ดอกกุหลาบนะเจ้าปุ้ยก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยดอกกุหลาบมันเพาะเมล็ดได้ด้วยเหรอ เพราะฉะนั้นด้วยความที่ปุ้ยอยากฮู้อยากจะทดลองปุ้ยก็เลยสั่งเมล็ด ดอกกุหลาบเอามาเพื่อจะทำการเพาะดู ซึ่งคลิปนี้ปุ้ยใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำนานถึง 3 เดือนก็แหม 15 วันเลยนะเจ้า ถ้าหากว่าอยากฮู้ว่าการเพาะดอกกุหลาบด้วยเมล็ดจะงอกหรือบ่งอกไปติดตามดูกันได้เลยเจ้า ที่สั่งมาเนาะปุ้ยสั่งเมล็ดกุหลาบแบบเลื่อยนะเจ้ามา4อย่างเนาะปุ้ยจะมาแกะพอกันเลยเนาะ ปุ้ยสั่งเม็ดมา แบบเลื่อยเจ้ากุหลาบแบบเลื่อยอันนี้สีชมพูนี่สีม่วง สีขาว แล้วก็สีเหลือง เจ้า ซองหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ10เม็ดเจ้านี่ไงเม็ดเขาเนี่ย ในเอกสารที่เปิ้นฮื้อมานี่นะเจ้าปุ้ยอ่านแล้วนะเจ้ารู้สึกว่าเขาจะฮื้อเอาไปบ่มแบบความเย็นนะเจ้าด้วยการเอาไปเพาะในตู้เย็นนะเจ้าวิธีแรกคือเอาไปห่อผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆแล้วห่อไว้ในตู้เย็นเนาะใส่ในถุงพลาสติกหรือถุงซิปล็อกใส่ตู้เย็น วิธีที่2คือนำเมล็ดเนี่ยเจ้าเพาะในพีดมอดที่มีความชื้นเราใส่ถุงใส่ตู้เย็นเจ้า2วิธีนี่นะเจ้าคือเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ3เดือนนะเจ้ารอจนกว่าเมล็ดงอกถึงจะย้ายเอาไปเพาะนะเจ้าระหว่างอยู่ในตู้เย็นก็ต้องหมั่นฉีดน้ำฮื้อถ้าเกิดหน้าดินของเขาแห้งเจ้าโอ้ แต่ปุ้ยคิดว่า มันมีแหมวิธีหนึ่งเป็นการกระตุ้นด้วยความร้อนรู้สึกว่าจะแจ่ในน้ำ ร้อน 70 องศาถึง 100 องศา ทิ้งเอาไว้จนหน้ามันเย็นแล้วก็มาดูเมล็ดถ้าเมล็ดมันแยกจ้านพองตัว ก็ให้เอาไปเพาะได้ทันที ทำมันทั้งสองอย่างเลยเนาะเจ้าเนาะไป กันวิธีการแรกก่อนนะเจ้าเอาไปกระตุ้นในตู้เย็นนะเจ้าปุ้ยก็ได้ใส่ถุงล็อกไว้แล้วปุ้ยก็เขียนไว้เนาะเขียนชื่อไว้แล้วก็เขียนวันที่ที่ทำไว้เจ้า แล้วปุ้ยจะห่อใส่กระดาษทิชชู่ ต่อไปเอา เลื่อยเหลืองก่อนเนาะเลื่อยเหลืองคืออันนี้ มันจะแบ่งกึ่งหนึ่งเนาะ กึ่งหนึ่งสำหรับ สำหรับกระตุ้นแบบเย็น อีกกึ่งกระตุ้นแบบฮ้อน มีกี่เม็ดนี่ หน่อย หนึ่ง ห้า หก หกเม็ด ปุ้ยใจ๊กระดาษทิชชู่อเนกประสงค์เลยเน่อเจ้า ก็จะพับไปเลย แบบนี้ แบบนี้ ม้วน ม้วน อี้ ปุ้ยก็จะจุบน้ำเลย จุบน้ำหื้อชื้นแบบนี้ แล้วก็บีบหื้อหมาด แล้วก็เอาใส่ในซองถุงซิปล็อก เออนะ เปิดบ่ได้แหม ตลก อ่ะ ใส่เข้าไป อีก แล้วก็ปิดหื้อสนิท จะเยียะทั้งหมดเลยนะเจ้า แบบนี้นะเจ้า เฮาจะไปกระตุ้นด้วยความเย็น เฮาจะไปแจ้ในตู้เย็น เขา ที่นี่เป๋นก๋านกระตุ้นแบบฮ้อนนะเจ้า ปุ้ยก็ไปเอาน้ำฮ้อนมาใส่แก้วนี่เรียบร้อยแล้ว สี่แก้วนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นสีชมพู อ่ะ สีชมพูใส่ลงไปเลย เฮาก็จะมาดูกั๋นว่ากระตุ้นแบบฮ้อนกับแบบเย็นเนี่ยเจ้า แบบไหนมันจะงอกเร็วกว่ากั๋นเนาะ หรือมันจะบ่งอกเลย อันนี้ลุ้นจริงๆ นะเจ้า เพราะปุ้ยบ่เกยเพาะเมล็ดกุหลาบอี้เตื้อเนาะ เพราะว่าเกิดใหญ่มาก็บ่เกยฮู้ว่ามันเพาะเมล็ดได้นะเจ้า อ่ะ ลองไปตวยกั๋นเนาะ เป๋นก๋านเฮียนฮู้ไปพร้อมๆ กั๋นละกั๋นนะเจ้า นี่เจ้า จะเพาะใส่ในนี่ เฮาก็เขียนไว้เนาะ สีขาว สีม่วง ชมพู เหลือง แบ่งไว้ เอาม่วงก่อน นี่สีม่วง เมื่อผ่านไป 3 เดือนกว่าๆ นะเจ้า ผลสรุปของก๋านเพาะเมล็ดดอกกุหลาบนะเจ้า สำหรับก๋านเพาะกระตุ้นด้วยความฮ้อนก็คือบ่ออกนะเจ้า ส่วนก๋านกระตุ้นด้วยความเย็นตี้ปุ้ยทำไว้ในตู้เย็นเนาะ พอครบ 3 เดือนผ่านไป ปุ้ยก็ออกมาดู เกิดความหวังเล็กๆ เนาะ เพราะว่ามันทำท่าเหมือนจะงอก ปุ้ยก็เลยนำมาเพาะต่อในพีทมอสข้างนอกนะเจ้า ต่อแหม 15 วัน ปรากฏว่าบ่ออกนะเจ้า สรุปแล้วก็คือก๋านเพาะเมล็ดดอกกุหลาบมันบ่งอกนะเจ้า แต่ปุ้ยก็อยากฮู้จริงๆ อยากจะถามว่าคนใดตี้เกยเพาะเมล็ดดอกกุหลาบแล้วมันงอกนะเจ้า จ้วยบอกปุ้ยหน่อย ปุ้ยบ่ฮู้ว่าทำผิดขั้นตอนใดไปหรือเปล่านะเจ้า ก็จ้วยบอกปุ้ยหน่อย เพราะอยากฮู้จริงๆ เนาะ สำหรับคนใดตี้กึ๊ดว่าจะไปซื้อเมล็ดกุหลาบมาเพาะเนาะ ปุ้ยว่าไปซื้อเก๊ามาปลูกเต๊อะเจ้า <laughs> ตี้ปุ้ยทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอยากฮู้ สงสัยว่ามันออกแต๊ก่อ แล้วก็อยากจะแชร์หื้อทุกคนฮู้ตวยนะเจ้าว่าผลลัพธ์มันเป๋นแบบไหน หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามปุ้ยตี้ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทางเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบตวย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า
บ่ดีลืมกดติดตามตวยนะเจ้า